อะโถเนี่ยผมบอกแล้วผมเคยพลาดไหนคุณโชว์ คุณไม่เชื่อมั่นในตัวผม
เนี่ยคุณโชเข้าไปแล้วอย่าลืมเป่าเพลงนะครับมันจะได้ achievement อะไรนะ Song of Escape นั่นนะคุณโช
วะ เฮียเน็ตหลุดเน็ตหลุด
แต่หลุดไปดิ
มีแต่คนอวยพรนะคุณโช
นี่เลย
มัวแต่มอง
กล่องใหญ่
จบตาย
ไปกล่องใหญ่เลย
วิ่งอย่างเดียวไหม
กล่องเล็กมันได้ของ
อย่าให้มันหนีนะ มันจะหนีหรือเปล่า
ถ้ามันหนีได้นี่มันจะหลุดนะคุณโช
อ๋อ
อุ้ยตายเฉย
อุ้ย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 
อืม
โอ้โหร่ำรวยร่ำรวย
เลิกแดงเหอะไอ้เหี้ยดูไม่ทัน ได้ตังค์หมื่นแปดแล้วก็ได้ของอีกเป็นล้านเลยเหี้ยอ๋อ
ขายดิคุณโชของพวกนี้ขายได้ปะ
ขายได้
โอ้โหขายได้ก็แจ่มเลยร่ำรวย
พวกนี้ขายได้หมดไอ้ถ้าได้จากไอซีเคนแมปขายได้ทุกอย่าง
โอเค
โอ้ย
เสียง
เมื่อไหร่เรา
เสียงมัน
เมื่อไหร่เปิดช่องเก็บของ
กิ้งอ่ะ
อย่างเยโดโอ้โห
โอ้โห
ยี่สิบถุง
โคตรเยอะ
ขายดิคุณโช
ไอ้เหี้ยเวท
การ์ดอะไร
เวสซิ่งม่วงเวสซิ่งม่วงยี่สิบอันไอ้สัส
โอ้โหคุณโชบอกเลยสามหมื่นเลยมั้งนะ
เงินเท่าไหร่เนี่ยหมื่นแปดเลยเนี่ยตังโกเนี่ย
โกหมื่นหมื่นแปดใช่
เศรษฐีว่ะได้ดีก็อย่าลืมน้องๆนะคุณโช